สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรจำนวน เก้าสิบเจ็ด ผลงาน ในโครงการเวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่าปัจจุบันสื่อเป็นหนึ่งในปัจจัยที่มีอิทธิพลกับผู้คนในสังคมทั้งในด้านทัศนคติค่านิยมความเชื่อและพฤติกรรมที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบทั้งในมิติของสังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของชาติถ้าหากเราต้องการขับเคลื่อนสังคมให้เป็นสังคมที่อุดมไปด้วยปัญญาเป็นสังคมที่รู้เท่าทันสื่อเท่าทันข่าวสารเราจำเป็นต้องผนึกกำลังร่วมกันเพื่อเชิดชูผู้ผลิตสื่อและผู้บริโภคสื่อน้ำดีเพื่อนำพาสังคมของเราก้าวไปในทิศทางที่ดี สำหรับผลงานที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่โครงการเวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มีจำนวน เก้าสิบเจ็ด ผลงานค่ะจาก หกร้อยแปดสิบสาม ผลงาน สำหรับทางด้านดรธนกรศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้กล่าวว่าได้ร่วมมือกับเครือข่ายมหาวิทยาลัย ยี่สิบสี่ แห่งในการคัดเลือกและประเมินผลงานสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ผลิตสื่อในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพให้กับสังคมต่อไป
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เราตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยพระราชบัญญัติครับ มีวัตถุประสงค์ที่ต้องการส่งเสริมสนับสนุนให้มีสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ที่จะเข้ามาทำสื่อดีๆให้มีเพิ่มมากขึ้น มีมุ่งความมุ่งหมายที่จะสร้างทักษะการรู้เท่าทันสื่อให้กับเด็กเยาวชนและครอบครัว นะครับให้รู้ว่าสื่อไหนดีไม่ดี และมีทักษะในการใช้สื่อเปิดรับสื่อสามารถที่จะประยุกต์ใช้ ทักษะเหล่านั้นในการใช้ชีวิตประจำวันได้ กองทุนยังมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการส่งเสริมการวิจัย การพัฒนาองค์ความรู้การพัฒนานวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสื่ออย่างครบวงจร แล้วก็ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน นะครับรวมตลอดถึง ยื่นมือเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่จะร่วมกันในการสร้างสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ภูมิต้านทานที่ดีที่สุดคือภูมิปัญญาภูมิ วัคซีนทางปัญญานะครับที่จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับสังคมในการที่จะสร้างสังคมแห่งความรู้ เวทีรางวัลเชิดชูเกียรติสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับก็เป็น ความริเริ่มของกองทุน นะครับที่อยากจะให้กำลังใจ ผู้ที่ตั้งใจผู้ผลิตสื่อดีๆโครงการนี้นะครับก็ได้ผลงานที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมาหกร้อยแปดสิบสามผลงาน ยี่สิบสี่ มหาลัยโดยคณะทำงานที่เกี่ยวข้องก็คัดเลือกมาในวันนี้ที่จะเข้ารับประกาศนียบัตรเนี่ยเก้าสิบเจ็ดผลงาน นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมี คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งกองทุนแต่งตั้งขึ้นจำนวนสิบแปดท่าน นะครับจะคัด จากเก้าสิบเจ็ดให้เหลือสามสิบเก้า นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะมีคณะกรรมการ ชุดเข้มข้นอีกนะครับต้องเรียกว่าเป็นกูรูและผู้เชี่ยวชาญในสาขา นะครับจำนวนเจ็ดท่านคัดจากสามสิบเก้าเหลือ สิบสามรางวัลนะครับจาก สิบประเภทสื่อ สิบสามผลงานที่จะผ่านการคัดเลือกในรอบสุดท้าย สิบสามรางวัลนั้นจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะครับจะเป็นผลงานที่เราภาคภูมิใจร่วมกันแล้วก็ให้กำลังใจคนทำดีร่วมกันนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ